Battle คู่ที่ 2 โนตปะทะโอติม ในเพลงโสดกระปริบกระปรอย
สู้ป่ะ
สู้ครับ
อายุเท่าไหร่นะ
15 ปีครับ
เท่าไหร่นะ
17 ครับ
17โอเคสูสีนะพร้อมโสดกระปริบกระปรอย
ความน่ารักของเธอน่ะมันเด้งโดดออร่าเธอฟุ้งกระจายไปไกลหลายโยชน์พอเธอส่งยิ้มใจเราก็มีอาการเจ็บจี๊ดคิวปิดยิงใจได้แม่งโคตรโค
ลองโทรไปหาแม่บอกว่าเธอเนื้อคู่ กลัวแม่จะหาว่าเราเป็นคนคิดตู้ ก็อยากจะถามเอาให้ช่วยๆเธอน่ะโสดไหม จะได้กระพูดว่า I love you
บอกให้ดูเอาเองคืนนี้ถ้าแฟนไม่มาก็แปลว่าตอนนี้ถึงตี 2เธอแฟนไม่มี
อยากจีบเธอเอาเบอร์เธอไปแล้วนัดกันให้ดีแต่เธออีกทีจะรีบโทรมาให้ที
ความโสดประมาณกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยปอยโสดแต่กิ๊กเป็นร้อยมีกิ๊กเป็นร้อยกิ๊กเป็น200โสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาย่อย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 
ความโสดประมาณกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยปอยโสดแต่กิ๊กเป็นร้อยไม่กิ๊กเป็นร้อยนี่จะ200โสดเป็นบางเวลาแฟนเธอมาก็ได้เวลาใจ โอ้ยเส้นเธอตัวแม่เต็มว่ะ
คะแนนนี้จะเป็นของใครนะครับบุรีรัมย์หรือกาญจนบุรี
โอติมเหมือนแว้นในเมืองนี่เหมือนแว้นหน้าห้านต่างจังหวัดอะ ดีทั้งหมดเลยเต้นดีร้องดีทั้งคู่เลยนะคะแต่ว่าหอมเลือกให้โอติมเพราะว่าหอมชอบ inner ของโอติมแค่นั้นเองนิดเดียว
ดวลสายย่อแต่ว่าโน้ตนี่เขาย่อได้เนียนแล้วข้อเข่าเขาดีเหลือเกิน
ข้อเข่าดีมาก
โอ้พริ้วมากครับ
และหน้ายิ้มแย้ม
หน้าเดียวเลยครับ มีหน้าเดียวเลยมีอยู่หน้าเดียว
โน้ตเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเพราะว่าเขาจะทำอะไรก็แล้วแต่นะไม่ว่าจะเป็นเพลงอะไรก็ตามนะโน้ตจะทำให้มันอยู่ในกรอบเขาจะไม่ทำอะไรให้มันเป็น over อะไรหรืออะไรอะไรเงี้ยใครก็ตามนะมาแข่งถ้าเจอโน้ตนะล้มเขายากพูดได้เลย
ชอบหน้าของเขา
ชอบหน้าตา
ยิ้มได้ตลอดตั้งแต่ต้นจนจบเพลงอ่ะ แต่ติมก็ทำได้น่ารักหล่อมากเลยแต่ต้องยอมหน้าของโน้ตเขา
โอติมเนี่ยจะตั้งใจไปหน่อยก็เลยดูแบบดูเครียดแต่โน้ตเนี่ยเขาจะไปแบบสนุกสนุกคือเป็นธรรมชาติก็เลยดูเพลินกว่าแค่นี้เองครับ
10 คะแนนนี้เป็นของกาญจนบุรีครับ